สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ครัวของคริสนะครับวันนี้เดี๋ยวคริสมาชวนทำเมนูง่ายๆนะครับนั่นก็คือเนื้อหมูทอด พริกแกงนะครับเป็นเมนูที่ง่ายๆเนาะแล้วก็คริสเห็นว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันนี้เราจะมีวันหยุดยาวนะครับก็เลยเอาพยายามหยิบยกเมนูที่จะเอาไปปิกนิกเอาไปปาร์ตี้ได้เป็นกับแกล้มหรือว่าเป็นแบบทานกับข้าวเหนียวได้อะไรเงี้ยนะครับทานแบบสะดวกสะดวกเป็นแบบใช้มือหยิบได้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เลยนึกถึงเมนูนี้ขึ้นมานะครับเป็นเด็กๆอาจจะทานไม่ได้ก็อันเมนูนี้ก็สำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันนะครับคริสฝากด้วยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะ โอเคเราไปล้างมือแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากพริกแกงนะครับนี่เดี๋ยวส่วนผสมอะไรทั้งหมดก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็ดูไปชิวๆนะครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พริกแกงนะครับคริสก็จะ ผสมพริกแกงเข้ากับน้ำเปล่าก่อนนะครับให้เขาแบบละลายให้เข้ากันดีเนาะ ตัวพริกแกงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตำเองซื้อมานะครับให้ลองชิมดูนะครับว่า เขามีความเค็มแค่ไหนนะครับเราจะได้เอามาปรุงถูกเนาะ เพราะว่าตัวหมูสามชั้นทอดพริกแกงเราเนี่ยเราจะไม่ปรุงอะไรเลยนอกจากปรุงเค็มนะครับ เดี๋ยวขอใส่อีกสักช้อนหนึ่ง น้ำค่อยๆทยอยใส่นะครับถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเหลวเกินไปมันจะแก้ยากเราต้องมาเติม พริกเข้าไปมันจะยิ่งเผ็ดเข้าไปใหญ่นะครับ โอเค สำหรับความเผ็ดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพริกแกงด้วยเนาะแล้วก็ความชอบของเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบทานเผ็ดก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนให้มากขึ้นหรือว่าถ้าเพื่อนไม่ทานเผ็ดก็ลดสัดส่วนของพริกแกงลงนะครับ โอเคแล้วล่ะคริสใส่ประมาณนี้นะให้แบบน้ำเข้าเหลวๆนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวพริกแกงเนี่ยมาผสมกับน้ำปลาแล้วก็แป้งแล้วก็เอาหมูลงไปคลุกนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าเหลวๆสักนิดนึง โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคริสจะ แอบชิมนิดนึงนะครับว่าพริกแกงคริสเค็มแค่ไหน มีความเค็มนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวคริส ขอเติม น้ำปลาลงไปสัก1ช้อนชา เสร็จแล้วเดี๋ยวคริสจะใส่แป้งนะครับเป็นแป้งสำหรับชุบทอดเนาะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับคริสใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะก่อน คนให้เข้ากัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่แป้งไปแล้วรู้สึกว่ามันข้นไปก็จะเติมน้ำอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะใช้ตัวแป้งนะครับ เป็นตัวประสานให้ พริกแกงเนี่ยสามารถเกาะหมูได้ดีนะ แล้วก็พอเราเติมแป้งลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคริสใส่ พริกไทยลงไป พริกไทยนี่ก็ตามชอบเลยนะครับ คนให้เข้ากัน พอเราคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคริสจะ ใส่ใบโหระพาลงไปด้วย ใบโหระพาของคริสก็จะซอยแบบละเอียดละเอียดเหมือนเป็นสับเลยนะครับ สับหยาบอย่างนั้นนะครับ ปริมาณของใบโหระพาก็ตามชอบเนาะ ถ้าชอบกลิ่นแรงๆก็อาจจะใส่เยอะ แต่นี้ของคริสใส่ แค่ประมาณ 5 ใบนะครับ เพราะว่าใบเขาใหญ่อยู่ โอเคนะครับคริสสับหยาบๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในพริกแกงของเราเลย คนสักนิดนึงให้เขาเข้ากันเด้อ โอเคเรียบร้อยนะครับ มาถึงในส่วนของหมูที่คริสจะใช้วันนี้นะครับ ในส่วนของเนื้อหมูเนาะวันนี้คริสจะใช้ส่วนที่เป็นคอหมูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้หมูชนิดอื่นก็ได้แต่คริสแนะนำว่าให้เป็นหมูที่แบบมีมันเนาะอย่าง สามชั้นอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหมูแบบเนื้อแดงเพียวๆล้วนๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกระด้างนะครับ โอเคพอได้หมูมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคริสเนื่องจากว่ามันยาวนิดนึงเนาะคริสก็จะหั่น เขาออกจากกันเป็น3ชิ้น เพราะว่า เดี๋ยววันนี้คริสจะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ถ้าเขาใหญ่เกินไปเขาจะ เกินกว่าขนาดที่หม้อทอดจะรับได้ก็เลยต้องหั่นสักนิดนึง พอหั่นเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไร เอาลงไปคลุกกับตัว พริกแกงเราเลย สีสวยมากสีเหมือนห่อหมกอะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเราก็แค่คลุกให้หมูกับพริกแกงของเราเนี่ยเข้ากันเคลือบหมูให้หมดนะครับ พอพริกแกงของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคริสจะทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาไปใส่ใน หม้อทอดไร้น้ำมันของคริสนะครับ เพื่อที่จะทอด กันต่อไปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวคริสทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว 15 นาทีเรามาทอดกันครับ โอเคนะครับ 15 นาทีผ่านไปแล้วเนาะ หมูกับพริกแกงของเราก็ดูจะแบบ เข้ากันดีสวยงามแล้วนะครับ หอมมากๆเลย เดี๋ยวคริสจะเอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อันนี้คือหม้อทอดไร้น้ำมันของคริสเนาะ ไม่มีอะไรมากก็ เอาหมูวางเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเอง ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งเขาไม่ค่อยเคลือบก็ เอามาวางข้างบนหมูบ้างก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยคริสจะมีแป้งที่เหลืออยู่ก้นๆชามนิดนึงเนาะก็คริสจะยังไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวคริสจะเก็บเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะกลับด้านหมูเนี่ยเราอาจจะเอาแป้งตัวนี้ทาข้างบนหมูนะครับเขาจะได้เข้มข้นเนาะ โอเคพอเราได้หมูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคริสจะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับที่ความร้อน180องศานะครับแล้วก็ใช้เวลาข้างแรกเนี่ยคริสจะใช้เวลา10นาทีก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวพอครบ10นาทีที่180องศาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าตาหมูของเราจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ก็10นาทีผ่านไปแล้วนะครับเราก็มาดูกันนี่คือหน้าตาของหมูของเรานะครับ ก็สวยงามดีอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคริสก็กลับข้างนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าฝั่งที่อยู่ข้างใต้ที่เราเพิ่งกลับขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ค่อยมีพริกแกงเคลือบอยู่เท่าไหร่คริสก็เอาพริกแกงที่เหลือก้นถ้วยเมื่อกี้นี่แหละมาวาง ปาดเขาลงไป เรียบร้อยนะครับพอคริสเอาพริกแกงที่เหลือก้นถ้วยเนาะปาดลงไปบนคอหมูของเราที่เหลือเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะเอากลับไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันของคริสอีกทีหนึ่งนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคริสใช้อุณหภูมิเท่าเดิมคือ180นะครับแล้วก็เวลาคริสจะลดลงเหลือแค่5นาทีเนื่องจากว่าในหมูของเรามีความร้อนอยู่แล้วเนาะ ไม่เหมือนตอนครั้งแรกที่เราใส่ลงไปมันยังไม่มีความร้อนเลยคริสก็เลยต้องใช้เวลานานกว่าแต่อันเนี้ยคือมีความร้อนอยู่แล้วคริสก็ลดเวลาลงเหลือแค่ประมาณ5นาทีอย่างนึงคือหมูของเราเนี่ยสุกแล้วในระดับหนึ่งด้วยนะครับถ้า เราทอดนานไปกว่านี้เดี๋ยวเขาจะแห้งนะครับเนื่องจากว่าหม้อทอดของคริสเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะถ้าทอดนานไปเขาก็จะแห้งได้นะครับไม่ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่โอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคริสเอาไปทอดที่180องศา5นาทีนะครับเดี๋ยวครบ5นาทีแล้วเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ5นาทีผ่านไปแล้วเนาะเรามาดูหมูของเรากัน นี่คือหมูที่ เราเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันครั้งที่2นะครับคือกลับด้านแล้วก็ทอดนะครับ ก็เขาก็จะมีตัว พริกเนี่ยแหละเคลือบอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็ หมูก็เท่าที่สัมผัสดูเนี่ยยังมีความจุยซี่อยู่มากๆเลยนะครับไม่ได้แห้งแกรกๆลงไปเลยเนาะ ก็โอเคนะครับดูหน้าตาแล้วผ่านเนาะเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันดีกว่านะครับ เราก็มาเตรียมจานที่จะเสิร์ฟหมูกันนะครับคริสก็เตรียมมะเขือเทศแตงกวาอะไรอย่างนี้นะครับที่ใช้แต่งจานนะครับ หมูออกมาจากเตาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคริสจะหั่นเขาหั่นเป็นแบบสไลด์ เอียงมีดนะครับ นี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ข้างในดูจุยซี่อยู่เลยเดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดู นี่นะครับข้างในเขาก็สุกนะครับไม่แดงแล้วก็ดูแบบว่ามีความจุยซี่อยู่เลยนะครับไม่แห้งนะครับ โอเคเดี๋ยวคริสหั่นหมูให้เรียบร้อยแล้วก็จัดใส่จานแล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันนะครับก็เรียบร้อยนะครับหมูทอดพริกแกงของคริสนะครับทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับตัวหมูของเราก็ยังมีความจุยซี่อยู่นะครับแล้วก็เมื่อกี้ตอนหั่นเนี่ยสัมผัสได้ถึงความกรอบของแป้งเนาะว่าแป้งเขายังมีความกรอบเคลือบอยู่ด้านนอกเนาะแล้วก็หมูก็มีความจุยซี่ไม่แห้งกระด้างนะครับ ก็เนื่องจากว่าเมนูของเราวันนี้เนี่ยเป็นหมูทอดพริกแกงเนาะตัวน้ำจิ้มที่คริสจะเอามาทานด้วยเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะครับที่เป็นหวานๆเนาะเนื่องจากว่าตัวหมูของเราเนี่ยกับพริกแกงเนี่ยมีความเค็มเผ็ดอยู่แล้วนะครับคริสก็จะใช้ความหวานของ ตัวน้ำจิ้มไก่เนี่ยในการเบรกรสชาตินิดนึงนะครับแต่คริสมีความรู้สึกว่าน้ำจิ้มอีกอย่างที่น่าจะเข้ากันได้ดีกับหมูทอดพริกแกงของเราก็น่าจะเป็นน้ำอาจาดนะครับคริสยังไม่เคยลองถ้าเกิดว่าใครเคยลองแล้วลองมาบอกเล่ากันฟังบ้างในคอมเมนต์นะครับคริสอยากรู้ว่ามันจะเข้ากันดีขนาดไหนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้คริสก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับ ขอไปทานหมูทอดพริกแกงของคริสก่อนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้พบกันบ่อยๆเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากคุยอะไรกับคริสมีอะไรแนะนำติชมก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเควันนี้คริสขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับ Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย